แต่บัดนี้น่ะถ้าเจ้าว่าอยากได้ห้องอยู่พุ่นน่ะมันมันผัดโล่งอยู่นี้ แล้วมันมาเช็คเอานี่แหละมันสิตันจุลูอยู่บัดนี้มันพอมันยากหั่นน่ะ
โอ้ไหล
หัวมาฮอดพี่เลย
ไกลเลยเนาะ อ๋อ
เห็นภาพเลย
เพื่อจะลงมาฮอดพี่กันโยเนาะ
บ่อันนั้นคนนั่งอยู่นอกเชียงยังพี่นั่งนอกโอ้โหนั่งอยู่
คิดว่ารถไฟเลนมา
โอ้โห
เพราะมันเลนมันไกล
เออ
มึงอยากคิดตอนผู้นั่งอยู่นอก
บ่ปานนั้นล่ะวะเฮ้ยหนู
มันก็นอนมา มันก็นอนมารับแล้วคนใกล้แล้ว
โอ้ ย
เอ้าเว้นว่าจะสังเกตจะนอนอยู่
ว่ามันบ่แม่นเสียงรถไฟว่าปานนั้น
เพิ่น ลงมาแต่ชั้นสามได้เขานอนชั้นล่างเลย
อืม
บ่นั่นมันโอเคแต่ก็สิมาคุ้มเองคือ คือข่อยสิคุ้มเองนี่คือถ้าโมเดิร์นนี่ถ้ามันบ่ว่าบ้านเฮามาฮอนเนาะ
โดย
แม่น
ถ้ามันฮอนแฮงน่ะมันสิบ่งาม
ทักทายกับสบายดีเด้อพอสร้างเมื่อละบ่ สบายดีเด้อยายแต๋ว สบายดีพ่อสบายดี สิเมื่อแล้ว
เออสิออกเมื่อนะ
เอาเมื่อ เออกินข้าวแล้วบ่
เออหากินแล้ว
อืมดีเรียบร้อยเนาะ ย่างเลย มียังกินมานี่
หลายอย่างอยู่
อันเก่าอีกแล้ว
เลย
สบายดีลูก
พี่งามลูก
สบายดีเด้อทุญญาก่อน ไปสบายดีเด้อสบายซื้อนมมาผากปืนทำสบายดีนี่ไว้
อย่า
เอ้ย เนาะ
เดี๋ยวดินี่
มันคือพอเพิ่นครับ ไล่ไล่ยังเมื่อนะ
โอ้ส่งเพิ่นชื่อ
โอ้โอ้ได้ส่งนะบ่บัดนี้
ไปส่งละ
โอ้ มือใจมาเลยบ่ปืนนี่
ใส่มาเลยมือ
เออ
จ้ะ
เนาะพี่น้องเอ้ยแต่กระบะกระเบาะเราเนาะ เอาซะเดินทางปลอดภัยเนาะ
โดยโดยจ้ะจ้ะ
ทั้งพ่อโดยโดย ไปพี่น้องเอ้ยเดี๋ยว
พ่อมาแต่ใช้คำใส่
มันมีงบจ้าง
โอ้เสื้อกับสีชมพูเนาะ รถถีบกับสีชมพู พี่น้องเอ้ยเนาะ
ว่ามีตัวนี้ตัวนี้เนาะ
แม่นแม่นแม่น
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
โดย
สบายดี สบายดีบ่าวยาว
มันไปยังเอาเบื้องหลังบ่เนาะ
สบายดีเด้อ
เออคักแท้ เออป้าเจ้า
เห็นไรซะคือว่ากันไว้เนี่ย
จำไผมีมีหยังอยากถามข้องใจหยังอีกมาถามมา
ค่อยขอถามได้เด้อ
อ่าอ่าอ่า
ห้องน้ำนี่เตรียมพร้อมได้เดี๋ยวบ่
อ่า
เตรียมพร้อมแบบใด
ขุด
เออคำเจ้ามีเหือมีแฮงก็ขุดแล้วบ่ยาว
แล้วก็ช่วยกันนี่แหละ
เออเออเออ
เออช่วยกันแล้ว
ได้มองแล้ว
แล้วมองไรน่ะชี้แจงด้วยฮะ
พี่มา
ได้สถานที่เนาะพี่น้องบัดนี้ แจ้งข่าว
อืม
พี่น้องเอ้ย
ลงลุ่มมาจักหน่อยนี่แหละบ่ยาวเว้ยเขตบริเวณนี้
ได้
เต็มเลย
ได้อยู่เพราะว่ามันมันไกลจากตัวนั้นไง
ใช่
อืม
วันนี้บ่นั่น
มองอะไรก็
แม่นเพราะว่าทางทางสร้างเพิ่นก็สิเฮ็ดมีแนวเฮ็ดอยู่เพิ่นว่าสิเอาทรายเอาหยังลงนะ
เพื่อบ่ให้มันซึมไป
เอาเอาแม่นเออแบบกองนะว่าแล้วก็กอง
อ๋อ
ห้องน้ำน่ะอยู่ข้างนี้เนาะ
อืมแม่นเพราะว่า
นี่ขุดนี่กันนี่เนี่ย
แม่นไล่มานี่แหละมานี่มานี่สี่เหลี่ยม
เออ
ห้องน้ำอยู่แค่นี้เพิ่น
นี่แหละ
อ
ห้องหนึ่งนะ
ว่า
ืม
ห้องหนึ่งบ่ยาวเว้ย
ห้องน้ำซาเตลพี่น้อง
เออ
อืม นี่บัดสิขุดก็ให้เรามาเบิ่งนำอีกได้ชะพลฮะ
อ่า
เออ
ตีกันอีกเด้อเวทอีก
เออ
อ่า
เราคือสิบ่มีปัญหาหยังปานใดติสาวน้ำฝน
แม่น เอาบ่แน่
เบาไว้เลยเนาะ
ก็ให้เบิ่งนำกันเนาะเพราะว่า
มันมันก็เสียดสีได้นี่น่ะ
มัน
อืมเฉียดได้นี่
มันอยากมันอยากเสียดแดนพอดีได้นี่เนาะ
แม่น
โอ้เสียแดดพอดีเนาะ
ก็เด้มองอันนั้นรักเพิ่นเด้เนาะอันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ใกล้กับงานเฮือนสาวคน
เอาทางข้างเนาะพี่น้องเอ้ย
แม่นเพราะว่าถ้าเอาทางนี้มันผักใกล้โพด
ใกล้กันเลยเนาะ
อ๋อถ้าถ้าเอา
ใกล้
เดี๋ยวเอาชาวทั้งคุณพนาบ้านเด้
มุมนี้มัน เนาะถ้าเอามุมนี้มันก็
เฮาบัดสิอาย
ใกล้น้ำ
มัน
ทุยทุยอยู่ไปนั่งดินอยู่ห่มกกนั่นมันก็บ่คักปานใด
แม่น อันนี้บัดสิใกล้น้ำเนาะ
แม่นแต่ว่าคือเหมาะสุดอันนี้นะ
อืม
เฮ็ดคลองลงไปเลนเด็ดชายแดนได้ตั้งแต่ไปเฮ็ดอนาคตเฮ็ดหัวก็เลาะลงไปนี่เลย
อื
น้ำเสียน้ำหยังอะนะ
ม
อืม
เหมาะสุดแล้วอืม
นานพักนั้นหญ้าเล่านี่เปลี่ยนที่พุ่นเนาะบัดแล้วเนาะ
อืม
ไปทางพุ่นก็ได้เนาะ
เป็นหยังเนาะ
บ่นะเฮาเฮาเฮ็ดให้มันกลายด้วยได้บ่ยาม
อ๋อ
ให้มันกลายออกออกหัวเลยเอาแม่นออกออกหัวพุ่นโลดนะ
เอาท่อออกเลย เอาท่อถิ่มไว้ที่เนาะน้ำอาบน้ำหยัง
ออกไปพุ่นเนาะ
บ่คำว่าคือนั่นน่ะหัวตรงนี้เลยก็ได้เลยมันจะงามเด้
อ้อนั่นเลยบ่
เฮาบ่ได้ใส่ปุ๋ย
<laughs>
เออ
ขี้ฝุ่นงาม
เออ
แบบนี้แล้วแต่เก่ากะ
เอาเนาะฝุ่นธรรมชาติ
อ่า
คุณธรรมชาติ
อ่า
เขียวยุ่งๆเลยเนาะ
โอ้คักคัก
บ่เป็นหยัง
ขนาดแล้วพี่น้องเอ้ย
ผู้ใดขี้ไคหลายๆนี่ถูลงไปหั่นนะเห็นคัก
แมงไม้ก็บ่ได้ ได้อยู่ได้อยู่
งามนะ
ฮะสับพี่น้องเลยเนาะซอยกันได้ใส่ชุมเฮา
อืมขุดโลดจะมี
โอ้ยบ่ยาก
เออ
เวลาแล้วมาขุดโลดนี่
ดอกอันนั้นน่ะเดี๋ยว
มองมองนี่นี่สิแข็งแน่เด้
ฮะ
แข็งแน่
แข็งแต่ตอนอยู่เทิงบ่
อืม
เออ
จัก
เทิงมันนี่แหล้ว
เออ
เนาะ
เออหม้องใดก็แข็งคือกันนั่นแหละเฮ็ด
หน้าดินมันเด้
อืมยาม
เอาน้ำมาหวดก่อน
มันวิดหน้าพ้นแล้วมันเริ่มแล้วดินเนาะ
แม่
รดน้ำมาก็ได้เลยจั่งใด
แต่ว่าเราอันนี้ขุดฟ้าไว้ประมาณนี้บ่
แม่นๆบ่ให้เข้าจะจำปานใดเด้อ
เขาจำมันกลับไปถือค้านแล้วบ่
แม่นประมาณ
เออ
สามสิบนี่แหละซาว
เนาะ
ซาวหาสามสิบ สามสิบเซน
ตัวนี้
เสียดสีกับแดนด้วยเด้เนาะโอ้
มานี่นะ
เสียดสีกับแดดคันว่าเฮาสิยับออกมาหลาย
บ่ได้มันกลัวนี่อยู่บ่บุญเอาที่แหละ
ฮะ เนี่ยเสานะมึงนี่
อืม
เนี่ยเสา
กับเสียดสีกับแดนพี่น้องกับมองมองหน้ามองในเนาะ
เสานี่นะ ตัวอันน่ะตาราง
เฮ็ดแบบเรียวๆ
ๆเสาเสา
บ่ก็ขุด
ไปเลย
ตะนางเนาะ
โลดแล้วเรา
เด้เนาะ
แม่น
ก็เอาท่อลงได้มันก็
ต้องเฮ็ดเรียวๆเด้
จังกบไว้เด้บ่เป็นหยังดอก
อืม
อืม
พอเราขุดให้มันกว้างไว้ซื่อ บัดเวลาเราเอาท่อลงทางปิดเรียบร้อยแล้วจังมาแทกไหม
บัดแล้วเฮาก็ถมดินคือเก่าเนาะ
แล้วแข่งไหมเนาะแค่
เออๆจัง
อา
เฮาเฮาขุดแล้วเฮาชิดมานี่ติ
แทกไหม แม่น
อืม
แม่นอยู่
ๆว่าเราง่ายคือเราจะเอาเอาท่อลงได้นะเราห้อมแล้วก็เอาท่อลงไว้
อืม
อืม
อืมเราขุดกว้างไว้ก็ได้บ่เป็นหยังถ้ามันล้ำมาหน่อยหนึ่งแล้วเราก็ถมให้เลา แล้วก็จังเฮ็ดรั้ว
แม่น
ปิดไว้
ปิดเมี้ยนคือเก่า
มานั่นแหละ
โอ้ยเอ้า
ว่าไงมันเอาง่วงไปถึงหัวท่อนะ
มีไผอยากถามอีกบัดนี้
อืมใครอยากถามบ่ไรอยากถามหยังบ่
มีไผไผอยากถามอีกบ่ บ่ได้อยากถามอีกบ่ มีต้นไม้บ่เราสิถามได้นะฮะ
เอาบ่ไล่กันมีคร่าวๆอยู่เด้
ว่าดอกเฮ้ย
มีคร่าวๆอยู่แต่ว่า
อ่า เอาเอาไว้ของเราพุ่น
แต่ยังเว้าบ่ได้หรอกว่ะ
อา
บ่
เพิ่นก็บอกมาอยู่แต่ยังเพิ่นยังทันได้อันนั้นนะ
อื ม
อ๋อ
อ๋อ
<laughs> มี
ยังบ่มาฮอด
แต่ทันได้มา
ยังบ่
เออ
โอ
มาฮอด
ผู้ใดมีงบในชาติต้อนนี้บ่ยาวจะมีบ่
อืมบ่าวยาวมีหยัง
บ่ยาวมีงบอยู่ประมาณ สามพัน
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 สามพันดอลบ่
สามพันบาทนี่นะ
โอ้สามพันบาทโอเค
สามพันบาท
จักสิชื่อหยังแหน่
โดย
ก็ได้อยู่
เรื่องหลังคาเด้ซะอันอันน่ะมัน
ยังสุดหลังคาเนี่ยจะได้แล้วเนาะ
อันแนวมุงมันน่ะ
แนวมุงเนาะทางบ่เตียงมีเด้
ค่อยมีค่อยมีเบิดแล้ว
มีเรียบร้อยแล้วเนาะ
มีเบิดแล้ว
มีครบเรียบร้อย
บัดนี้ยังเหลือแต่ท่อนล่างนะ
เหลือแต่ท่อนล่างอย่างเดียว
อืมสุดก่อเนาะ
ชุดก่อซะเนาะ
ก็สุดช่างนี่แหละ
อื
มีก็จักสิพอบ่พอนะ
ม
สุดเทิงนะ
แม่
เอ
อ๋อ
เพราะว่าเงินสี่หมื่นกว่าบาท
อ โดย
ค่าสร้างพร้อมเนาะ
ก็สร้างอยู่ในหั้นตะกี้น่ะเงินห้าหมื่นของแม่
อ่า
แม่เกสรหั้นแหละบัดนี้ คืออันเงินของลุงโป้พันดอลอ่าออสเตรเลียหั้นมันได้กันแต่สิบสามล้านห้าแสนกีบ
โดย
แม่นนะมัน
บัดนี้เออบัดนี้
ซื้อไหม
ซื้อซื้อซื้อไม้
ก็ก็ซื้อไม้ซื้อมาวานนี่เบิดสิบหกล้านเจ็ดแสนน่ะ
เออ อาซื้อไม้แล้วเด้เนาะ
เกือบสิบเจ็ดล้านเนาะ
อ่า แม่นเลยไปสามล้านปลายแล้วเราเอาตัวนั้นมาใส่แล้วเหลือสี่หมื่นปลาย
อา โอ
อื
ตัวนี้นะ
้โดย
ม
ค่าสร้างก็หมื่นแปด
โดย
ถ้าว่าซื้อสังกะสีจักสองหมื่นสองอิหยังประมาณนี้ก็โอเคเป๊ะเป๊ะ
อาโดยโดยโดยพี่
นะประมาณนั้น
เกือบ
น้องเนาะ
แบบ ชื่อว่าป๊อด
ก็คนผู้ใหญ่แหละบ่ยาก
อ่าก็
คนได้บ่าวยาวเอ้ย
บ่ได้
เสียดชิว
บ่ได้เสียด
เสียดซิวไปเลยนะ
ชิวเด้เนาะ
อ่า
แทบสิบ่พอพุ่น
ถ้ามีมาเพิ่มก็ดีเนาะ
แม่น
อ่า
แม่นแม่น
อ่าเนาะ
เว้าง่ายยังยังบ่ได้ครบดอก
ยังบ่ได้ครบ
แม่น
ง่ายดอก
ยังยังหลายพี่น้องเอ้ยเนาะ
ยังหลาย
ยังหลายยังหลาย
บานก็ยัง
แม่น
บัดค่าสร้างตัวนี้เด้ซั่น
ค่าสร้าง
อืม
อ่าคือตัวก่อนี่
โลโก้
โอ้โอ้ยยังมีมาหลายพี่น้องเอ้ย
อ่า แล้วก็ อ่าเหล็กเทคาน เนาะแล้วก็ ปูนนี่มันแน่ๆอยู่แล้วต้องใช้ทรายก็ต้องใช้ตลอด
โดย
อืมระหว่างนี้นะ
ปูนทราย
อืมแล้วก็บล็อกนี่ก็สิบ่พอ
อืม คือว่าไงนี่ไผมี
บ่พอนะบล็อกนี่ต้องมา
อ่า
ไผมีงบ
ประมาณห้าร้อยพุ่นนะ
อืม
ถ้าบ่
ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นเนาะสิเอาเป็นปูนหรือว่าเอาหยังก็แล้วแต่อุ่นกันพี่น้องเนาะ
ใครมีส่ำใดก็เติมกัน แม่นท่านได้ท่านใดก็ซื้อมา
โดยโดยโดย
เออเป็นเหล็กล่ามเส้นก็ได้เนาะ
สมมุติว่าข้อยพอส่ำนี้ก็ซื้อมา นี่คือว่าบุญแล้วว่าเรามีอันอัน
โอ้บ่กบ
วงกบ
แม่นวงกบนี่เราก็ซื้อมาไว้
โอ
อ
แล้วเราก็สิได้รู้
้
ืม
ว่ามีแล้ว
อาโดยโดยบ้านบัดนี้ยังบ้านอีกบัดนี้เนาะ
แล้วก็ยังบาน นี่นะ
โดย
ถ้าผู้ใดมีบานแล้วก็ ว่ากันไปอีกยังอีกขาดยังอีก
โดย
ก็ซื้อตัวนั้นมา คือบ่ยาวกันนี่เด้เจ้านั่นก็เฮทรายนี่บ่ยามต้องใช้ตลอดอยู่นะ
อา
อ
เนาะ
ื
อ่าคือทรายนี่เราก็ต้องก่อมันก็ต้องใช้
ม
อ่า
แต่ว่าใช้หลายสุดนี่ทรายกับปูนเนาะ
ทรายกับปูนนี่
ใส่กับปูน
ใส่กระปูนใส่กระปูน
ก่อน
เวลาก่อนี่
เออเจ้าได้อันใดก็เอาอันนั้นกันก็ได้
แบบเทพื้นพุ่นนะจัง
อ่าปูนก็
หรือว่า
ได้
ตัวละล้านปลายฮะ
ลูกแก้วได้ใส่อีบ่
ใส่ใส่อยู่เพราะว่าบ่ใส่มันก็มืดแล้วลูก
ใส่ลูกแก้ว
แม่นแล้ว
เออ
แก้วก็ได้
ต้องใส่ลูกแก้วพร้อม
แต่เจ้าพอได้
ลูกแก้วพออยู่นะ
เออแต่พอเจ้าก็เอาลูกแก้ว
ลูกแก้วกล่องหนึ่งเท่าใดบ่าวยาว
ตอนนั้นน่ะมันสองแสนเท่านั้น
บ่พอ
โอ้คุมื้อนี้มันน่าสิแพงแน่เดะข้อยว่า
พอเด้ใส่กับล้าน
แก้ว
บ่ถ้าลูกแก้วน่ะพอ
ล้านปลายเลย เอาทุกแก้วค่อยน่ะพอ
เอ้าชายชายก็ลดละล้านเอ็ด
อืม
เงินจะสามพันบาท
อืม
อา
มันก็พอแหละ
เดี๋ยวอีกเนาะ
ก็พอเหลืออีก
เหลืออีก
อืม
อืม
เดี๋ยวอีกก็ซื้อปูน
ปูนกับมันบ่บ่พอก็ซื้อเป็นชอบเอา
แล้วจังหวะนะ
อ่า
เอาได้
เอา
ได้ชอบหนึ่งสองชอบก็ได้นะเดี๋ยวนี้
เอาแกมาใช้รถเลยเนาะ
แม่นแม่นตื้มกัน
เออนั่นแหละ
แกใช้รถส่วนตัวเข้ามาเลย
อ่ามื้อหนึงอันนั้นก็เอามามื้อหนึง
อืม
อืม
ชายก็มื้อหนึงก็ได้
แม่น
ประมาณนั้นแล้วอืม
ต้องในนั้นแหละ มามื้อละมื้อเนาะ
อืม
มานั่นน่ะมันทับกัน
หรือว่าเอาใส่
บ่มีหม้องไว้
มีหม้องไว้เด้
อืม
ใส่ก็ได้พี่น้องก็บ่ยากเนาะ
<laughs> ทีนั้นมันมันยังมีอันกองที่ดินอยู่เด้มันยังบ่ออกเด้
เออ
แม่นแม่น
อ่าคำดินอันนี้ออกแล้วก็เอาของหยังมาไว้มันก็สบายเอารถจูดเข้ามานี่โลด
บ่นี่เออคำว่างผู้ใดว่างกันนี่ ตักดินมาที่เทใส่นี่รถนี่ใส่รถสุมานี่
มาเทไว้ลังนี่เนาะนี่
แม่นพอมันพอได้เด้นี่
ลังนี่
แม่นอันนี้เพราะว่าเพิ่นยังสิเอาทรายปรับอยู่เด้
แม่นยังสิปรับให้มัน
เวลานั้นน่ะ
แม่นเพิ่นสิเอาใส่
โอ้ได้จักหลายเซนอยู่ได้
แล้วก็แล้วก็แล้วก็เอามาใส่ใส่นี่ก็ได้นี่ ให้ให้มันสูงขึ้นเพราะว่าจะได้เฮ็ดขั้นไดลงมาให้เราเด้
อืม
อ
อ๋
เออเรือื
ม
อ
นครัวเด้ แล้วก็เฮ็ดทะลุลงมานี่ลงมา
คันว่า
นานพักนั้นเนี่ย
อืมเอาล่ะ
เพื่อนครัวนี่ต้องใช้โป่งเยี่ยมอันปอกอันนี้
แม่นๆดูพี่
บ่ได้บ่ได้ใช้โป่งยืนเนาะ
ใส่วงยืนแล้วเหรอ
บ่มีโป่งยืน
หรือว่าเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
บ่ใช้ลายเบิ่งดู
เบิ่งดูถ้าว่าห้องน้ำนี่ห้องน้ำ
ใช้บ่อะไรเปิด
ลงมา
ถ้ามันวิดนะถ้าห้องน้ำไล่เบิ่งห้อง
แฟลชด้วย
อ่า
น้ำมันวิดแต่ก็เอานี่พอดีติดเสาเลยก็ได้
มานี่เออถามน้องเมฆน้องเมฆเปิดให้
แล้วก็ เอ่อตรงนั้นน่ะปิดเลยใส่ผงเยี่ยมเอา
โป่งเยี่ยมเนาะ
อืม
สรุปแล้วโป่งเยี่ยมนี่เจ็ดเนาะ
เจ็ด
โป่งยืนสี่
แม่นเพราะว่าทั้งนี้นี่ ห้องน้ำนี่บ่ใช่
แม่นห้องน้ำ
อ่าจะเปิดมาจ้าอีเรียบร้อย
ใช่เองเลย
เพราะว่าเพราะว่าในใจดูดู
โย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 
ในใจมันแบบว่าบ่ได้เอากั้นเบิดห้องนะ
ครึ่งหนึ่งนี่
ประมาณนี้
มีห้องน้ำแล้วเนาะ โอ้นักวิจัยได้นี่นะ
วิชาการ
<laughs>
ใจเกี่ยวกับกับยาพุ่นแล้วนะเออ
แม่เนาะ
ใช่
ขอโทษขอโทษใส่กูนะ
ห้องนอนนี่กั้นจังห้องบ่เตียงฮอดจุดนั้นหรอบ่
อ่าห้องนอนน่ะสอง
ห้องนอนสองเนาะ
สองแม่นห้องนอนน่ะอันนั้นแล้วสองห้องน่ะกั้นเลย อ่าปานพุ่นห้อง
อ๋อ ห้องน้ำก็อยู่ในตัวเลย
พอเรา ห้องน้ำอยู่นี่เลย
นี่เด้นี่ห้องน้ำนี่นะนี่
เป็น เป็นเคยก็อยู่ในตัวเลยเนาะ
อืม
เพราะว่าอันนี้ตัวนี้จะเป็นห้องน้ำตัวนี้นี่สิย่างมานี้
อืม คล้ายๆกันน้องปลาเนาะเนาะ
แม่นแม่นแม่น
อันเดียวกันเป็นยังไง
เอามาเบิ่งนี่ก็ได้เบิ่งบ่เบิ่ง ประมาณ ประมาณประมาณนี้มานี่ก็ได้
ตัวนั้นเป็นเครื่องห้องน้ำเนาะมันจะได้ใหญ่เนาะ
แม่นแม่นห้องน้ำอ่าอ่าเพราะว่าน้อยหลายก็มัน คือว่าสำหรับตัวข่อยมันอึดอัดหั้นนะ
แม่นนะ
เออให้กว้างๆหน่อยนึง
เออแม่นแม่นแม่น
ประมาณนี้มานี้
พอได้ซักเครื่องซักหยังแล้ว
แม่นมานี้มานี้
มันถึงบอกกี่
ก็พอดีนี่เนาะพอดีแต่ว่าถ้าเฮาย่างมันมันก็โล่งไปนี่เลยเด้
อืมมันโล่งมันโล่งแล้วก็เช็คไปหั่นประตูก็เอาออกนี่เลยก็ได้ เอานี่เลยห้องห้องน้ำอันนั้นก็เรือนครัว
อืม
ได้แล้วส่วนนั้นก็ได้ อืม
โอเค ดีงาม
ตึกเอานี่เนาะ
เหมาะเจาะเลย
อืมอืม
เนี่ยปึ๊บปึ๊บโอเค
ดีงามพอดีงาม
คือดีงามห้องน้ำข้างในพี่น้องเอ้ยเอ้าไปสิถามยังอีกบ่
เดี๋ยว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 
ฮะ
เบิ่งก่อนเด้อ ถ้า ห้องห้องนอนเอา บ่ถ้าสมมุติว่า ห้องนอนเอาฝั่งนี้มันสิโอเคกว่า
จะเสียไปพี่ของน้ำบ่
บ่ว่าเราสิเอาติดเลยเนาะ เราก่อแต่ฝั่งเดียวเด้
แม่น
เออฝั่งนี้ติดห้อง
ถ้าว่า ถ้าว่าอันนั้นกอมันสลับกันมันสิเป็นรูน้อยเนาะอยู่เนาะ
แม่นแม่น อ่า
มันสิเป็นผู้น้อยแม่น
ทางนั้นน่ะโล่งเลยมาเรือนครัวเลยนะตัวนั้นน่ะนะ
แม่นก็ได้
เออ ไปตามจ้อย
จอย
อันเออกินกินโลดกินโลดบ่เป็นหยังบ่ถามชื่อ
หาติบข้าวมาโลดนะ
ตายเข้าคาคอได้บ่เป็นหยังกินโลด กินโลดกินโลดอ่าตายแล้วเนาะ
บ่ ยาเราก็ยาเลยแล้วบัดเริ่มจุดเครื่องกว่านั้น
กินก่อนอยากถามชื่อนะ ถามหน่อยหนึงนั่นชื่อเอิ้นถามก็ได้ดอก
บ่ได้เลย
อย่า เจ้าพี่แล้ว อืม
อืมห้องห้องในกั้นกั้นทางไหนทางทางพี่บ่
แต่ที่ครั้งแรกนะเพิ่นว่าอยากได้ทั้งนั้น แต่สำหรับส่วนตัวเขาว่ามันมัน
หากแต่ว่าเฮ็ดห้องน้ำทางนี้ก็ต้องจังจากทางนี้นะมากกว่า
แม่น
แม่
ถ้า
มันมันมันขัดแย้งกันนะ
ถ้าไปเฮ็ดห้องน้ำทางพุ่นน่ะกั้นห้องพี่แต่มันมันสิลงพี่เลยของน้ำนะสิเป็นเฮือนครัว
แม่น แม่นแม่นแม่นลงแหละ เฮาตัดเครื่องเอาโลดน่ะ
แม่น
เฮาเบ่งเอาโลดน่ะ
ห้องเข้ามันสิง่าย
อ่า แม่น
แม่นแม่นมันสิมันสิไง
ไปเรือนครัวห้องน้ำ
อืม
ถ้าว่ากั้นห้องพี่ไปไปเฮ็ดห้องน้ำอยู่พุ่นบัดมันสิเป็นฮู
มันจะซอกแซกๆนะ
เออ อ่ะเมื่อวานนี้ได้ซะ
เพราะว่าห้องน้ำตัดแบบนี้แต่ว่าแต่ว่าเฮ็ดโล่งเท่านั้นนะ
อืมแม่น
ตัดแบบนี้
แม่น มันสิย่างไปบ่
แม่นตัดสิเลย
มันสิงามเลย
ตัดมานี่เลยนะ
ตัดเพิ่งที่รถ
เดี๋ยววันนี้มันมันก็มีฝาอยู่แล้ว
อืม
ตัดมาแค่นี้แค่นี้แค่นี้มีฝาอยู่แล้วตัดมาแค่นี้
แม่น
ตัดเอา
เจ้าสิไปในไรบัดนี้
สบายดีพี่พี่น้องนี่เด้อ
เดี๋ยวแม่
ใช่
เอ้า
ผู้ไปยืนน้ำบ่เตียงผู้ไปยืนน้ำบ่เตียงผู้
ใช่บ่ไรเห็นอยู่บ่
ใช่นะ <laughs> จะเกิดมาไปที่อันนี้
เห็นข้างหน้านี่
เออไปยืนน้ำบ่เตียงโอเคเอา
กินข้าวอิ่มอยู่บ่
อันนี้ไฟคนนี้เอา
เออไผจะ
คาคอแล้วบ่จ๊ะ
โอเค
บ่เขาว่านี่ข่อยวาง
มาเรื่องของน้ำ
บ่เรื่องบ่เรื่องห้องน้ำ แต่บัดนี้น่ะถ้าเจ้าว่าอยากได้ห้องอยู่พุ่นน่ะมันมันผัดโล่งอยู่นี้ แล้วมันมาเช็คเอานี่แล้วมันสิตันจุลูอยู่บัดนี้มันพอมันยากหั้นน่ะ
เจ้าลองลอง
บัดนี้ความหมายเขาว่าเอาพังนี่
เฮ็ดห้องนอน
ได้บ่ห้องนอน
บ่อยากเอาหัวไปตาย
บ่อยากเอาหัวไปใต้
อ๋อ
อ่า มันก็ต้องเอาห้องน้ำพังพุ่นซั่น
แม่น
อ่า
ต้องเอาห้องน้ำห้องนั้นตรงนี้
ขุดตั้งพี่ป่ะนี่ดิ
อ่า
เพิ่นถือบ่สะจอยหรือว่าแนวใด
แม่น
อื
ก็ถือเองแล้วหั่นแหละ
ม
อืม
<laughs>
ก็สิถือจ้ะ ตอนนี้ตีนกานอนบ่รู้ยังได้ แต่แล้วแต่เพื่อนี่เพื่อความสบายใจ
แม่นแม่น
เอาเอาห้องน้ำทางนั้นนี้มัน
สองห้องบ่สิกันให้เรา
แม่นสองห้อง
ประตูห้องหนึงแล้วห้องหนึงเนาะ อืม
ถ้าเป็นแบบนั้นมันก็ต้อง มันก็ต้องห้องน้ำมันก็เพราะว่าถ้าสินี่แหละเด้
ถ้าเฮ็ดซับสลับกันน่ะบ่ได้
บ่มันยากหั้นนะมันยากบัดนี้
มัน ยากมันสิแบบมัน
มันบ่งาม
มันบ่งามเลยแหละ
ว่าไง
แม่น
มันสิกลายเป็นแบบที่ได้คืออันรูปแบบเราบ้านของไม้นั่น
แม่น แม่นแม่นว่าแบบนี้
แม่น
ออกมาแบบตันอยู่นี่เนาะ
แม่น
เอาอันตู้กับข้าวมาก็บ่ได้บัด
เฮ็ดสไตล์คือน้องปลานี่ติแม่นล่ะวะห้องครัว
มันก็คล้ายๆไปนั่นแหละ
เออห้องครัวแล้วก็แทรกไปห้องน้ำ
เออแต่ว่าแต่ว่านั่นน่ะห้องน้ำห้องนอนเพิ่นน่ะอยู่ทางเดียวกันเบิดเลย
อืม
ห้องน้องปลานะ
เป็นทางเดียวกัน
แม่นคือเถาะ
ของอันอันอันนี้ก็สิให้มันเป็นทางเดียวกันหั้นแหละ
คือ <coughs> แม่น
อ่าสมมุติว่าอ่าบัดนี้ถ้า ในเมื่อแบบนั้นน่ะเราก็ต้องจำเป็นต้องได้เฮ็ดห้องน้ำอยู่พุ่นแล้วบัด
แม่น
อ่า
อืม
คือถ้าเราสิเฮ็ดห้องน้ำทั้งพี่
บ่ไงคือนี่ปล่อยให้มันโล่งยาวเลยนะยาวเลยมานี่นะเป็นเรือนครัว
แม่น แม่น จะบัดสิเอาห้อง
ห้องน้ำน่ะกั้นแซกเอาหัน อืม
คือสิเอาห้องทั้งพุ่นบัดแต่เราบ่เฮ็ด
อ๋อ แถวนี้มองรับแขกบ่
จักรับแขกจะรับหยังแล้ว
แต่ว่าให้มันโล่ง
เออมันบ่มีแขกกับเฮานี่แหละนอนอยู่นี่แหละ
อืมแต่ว่าห้องน่ะทางนี้เนาะ
อ่า เออให้มันโล่งเออ
ห้องทางนี้พี่น้อง
ของนอนอยู่ฝั่งนั้น
อ่าห้องนอนอยู่ฝั่งนั้น
อืมอืมอืม
อ่าแล้วบัดนี้
อืม
สมมุติว่า จะเอาห้องพี่อันเป็นห้องน้ำมันก็เฮ็ดกระจอกอยู่บัดนี้เฮ็ดคือคือมาก่อเอาเบิดเลยหั้นน่ะ มาก่ออันนี้ก็ก่อหั้นน่ะแต่ว่าสมมุติว่ามันห้องติดนี้เฮาก่อแต่หั้นตัดพุดไปเลยหั้นน่ะอันนี้มันเป็นเป็นผาอยู่แล้วเด้
อืม
อันนี้เด้ก่อตัดเอาบัดเดียวได้ใช้ประตูแล้วจบเลย อืม
ก็มาห้องอยู่ทางนี้เนาะ
แม่น อืมแล้วบัดนี้นเมื่อได้ว่าโอเคบ่อยากนอนปิ้นหัวไปใต้พุ่นก็มันต้องได้เอาเอาห้องน้ำอยู่พุ่น
ต้องไป ต้องได้มาคุดทั้งพี่
ห้องน้ำทางเดียวกับห้องนอน
แม่น
แม่น
อืม
มันจะงาม
มันสั่งโล่งทั้งหนึงนะให้มันโล่งโจ้งโป้งไปเลย
อืม
อืม
แม่นทางนี้น่ะเฮ็ดเป็ดปึ้งๆเลยนะย่างทะลุเรือนครัวมาพี่เอาพี่เลย
นะ หัวหัวห้องน้ำมันก็ตั้งนั้น
อืม มาว่ากันไหมจะเอาพี่แล้ว
อ่า แม่นก็มีแต่วางแผนตัวอัน
อ่า
แบบเดียวก็คือน้องปลาเลยคันว่านั่นน่ะ
อืม
แม่น
คือน้องปลากับห้องครัวอยู่คือทางบ่อเตียงพี่
มีแต่ว่าเราสิขุด
ห้องน้ำทางนั้น
โถหม้องใดบัดนี้เนาะ
มามาเบิ่งหม้องขุดบัดนี้
มาสับบัดเปลี่ยนแผนแล้ว
อืม
แล้วคือให้ย้ายไปขุด
ง่ายมาคุดพี่ติ
ตะกี้ว่าจะคิดทางนี้บ่
ทางนี้เพราะเพราะเพราะว่าหม้องหม้องหม้องอันน่ะอันหม้องเก็บน้ำ
แม่น
อันในน้ำเสียน่ะเอาไว้ทางพุ่นน่ะมันดีสุดแล้ว แต่บัดนี้มันสิมาพี่มันสิเป็นหน้าบ้านหน้าหยังไปบัดนี้น่ะ อืม
ต้องจำเป็นต้องได้มาคุดทั้งพี่ได้บัดพี่น้องเนาะ
พี่น้องหลายคนเพิ่นว่าคันว่าเอาไว้ไกลๆแล้วต่อท่อไปได้บ่หั่นนะ
อ่าได้มันสิเป็นหยัง
นะ
คุณสมมุติเอาไว้เจทั้งพุ่นหน้าบ่เตียง
พุ่นนะ ไปเจนานพัก
อืม
แม่แต่เฮาต่อท่อไว้สินะ
เออมันก็ได้เบิดนั่นแหละ อ่าเนาะ
ถามกันเบิ่งเนาะความเห็นว่าแนวใด
โตก็สิประมาณ หกเมตรเจ็ดเมตรแล้ว
เอาไหลไปอยู่พุ่นติอยู่แจ้พุ่นติ
เออแม่นยันว่าบ่อยากให้มันใกล้ทางนี้อ่า
ก็ได้คือกันขุดอยู่พุ่น
อืมจะได้คือกันนั่นแหละ
เออ
ต่อท่อไปแล้วแหละ
ต่อท่อยาวไปพุทธอ่า
ก็ได้ก็เป็นหยัง
เออผู้ใดมีเงินซื้อท่อก็ได้
เออ
อืมมาพี่
มาบัด
ท่อที่ร้อยบ่
สามหม่องก็ได้บัด
ยาวไปเนาะ
มาพี่รถนี่
แม่น
เออ
มา
โอเคแล้วเนาะ
แม่นปัจเจพุ่นเลย
เออมาพี่
ความเห็นว่า
อันนี้สมมุติได้เนาะเรายังบ่ได้ตกลงได้เนาะ
มาเจรถนี่
ก็ลองกันเบิ่ง
โอ้ยาวอยู่ได้เนาะ
อยู่พี่ก็ประมาณสิบปลายเมตรพุ่นนะ
บ่กะ
เป็นได้ซะ
อืมก็ยากช่างมัน
อ๋อหักใหม่ทำเนาะเฮ้ย
ทางได้อยู่อยู่พี่มุมนี้ก็ดีอยู่นะ
อืม
มุมนี้นะ
หักมุมมุมพี่ก็เหมาะกัน
อ่าห้องน้ำมันก็อยู่ซี่แล้ว
แม่น
แม่
ถ้าคำความเป็นจริงคือว่าบ่ได้บ่ได้บ่ได้เฮ็ดติดเรือนก็เฮ็ดอยู่พี่ก็คัก แต่ว่ามันหัดอ่ามันสมัยนี้มันก็บ่อันนั้นแล้ว
อืม
มัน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 ความสะดวกสบายติ
มีแต่ว่าให้ อันนั้นไหลมาซะ
คำว่านั่นก็เอาอยู่นี้นี่กองพื้นนี้
อ๋อจะไปมั่งแล้วหยังกองพื้นหั่นก็ได้แล้วกองครับบ่คัก
ไปจุดใจเมื่อ
ได้แล้วอยู่แจชุด
นี่
เบิด
นี่คือแล้วบ่บุญเลย
แหละนี่แหละนี่นี่
มันก็บ่ได้ใกล้ครับอัน
อ่าชุดนี่แหละ
น้ำเฮาปานใด
มีแต่สรุปมติกันเนาะ
อืม
แต่ว่าลื้อบักพริกนี่ออก
คนที่บ่เป็นหยังหากระปุกได้อยู่
อืมได้อยู่
อันนี้มานี่รถนี่นี่
เอาหมกแจชุดแล้วนะ
นี่ขุดมานี่รถนี่
เอ้ยมี
มานี่สี่เหลี่ยมมานี่รถแล้วก็ลงที่รถโทนะ
อืม
อืม
อ่าง่ายๆอืม
เอาต่อท่อเอาบัดนี้
ได้อยู่เรื่องต่อทอนะครับ
อืม
ได้แล้ว
ได้
น้องโอกมาแล้วเลย
โอ้
โอ้ไหล
หัวมาฮอดพี่เลย
ไกลเลยเนาะ อ๋อ
เห็นภาพเลย
เพื่อจะลงมาฮอดพี่กันโยเนาะ
บ่อันว่าคนนั่งอยู่นอกเชียงยังพี่นั่งนอกโอ้โหมันนั่งอยู่
คิดว่ารถไฟเลนมา
โอ้โห
เพราะมันเลนมันไกล
เออ
มึงอยากคิดตอนผู้นั่งอยู่นอก
บ่ปานนั้นล่ะวะเฮ้ยหนู
มึงก็นอนมา มึงก็นอนมารับแล้วคนอื่นใกล้แล้ว
โอ้ ย
เอ้าเว้นว่าจะสังเกตจะนอนอยู่
ว่ามันบ่แม่นเสียงรถไฟว่าปานนั้น
เพิ่น ลงมาแต่ชั้นสามได้เขานอนชั้นล่างเลย
อืม
บ่นั่นมันมันมัน มันมันก็อยู่ซึ่งหัวเฮาอีหลี
อันนี้อ๋อ
มันอยู่ทางหัวทางนั้นแหละ
แต่ว่านี่มันก็มันพังดินไปมันก็สิเก็บเสียงอยู่ระดับนึง
หากมันมันไกลหลายนี่บ่บ่มีความบ่แบบลาดเลนนี่ก็บ่บ่มีปัญหาหยังบ่
เกี่ยวนะ
บ่เกี่ยวดอก
บ่เฮาอยู่ที่เฮาตั้งระดับเอา
บ่เกี่ยวเนาะ
ได้ได้
แม่น
ไปสร้างมันเฮ็ดเอง
อย่าว่าอย่าว่ามันไกลหลายอย่าว่าลาดบ่ลงจังซี่บ่มีปัญหาหยังเนาะ
บ่บ่บ่เพราะว่าเฮาเฮาอยู่สูงเด้
อืมๆ
เฮาตั้งไว้สูงน่ะได้
อยู่ต่ำบ่ได้
แม่
โอเคบ่เจ๊แตวกันนี่ อืม
มีแต่โอเคก็ตื่นมาก็ก้นทิพย์มัน
อืมโอ้โต
เมื่อสิอันนั้นน่ะก็ย้าย
ง่ายๆเอาค่อยๆง่ายมา
ย้ายต้นมะฮวง
ตอนนี้ก็ได้เอาออกเลยเนาะ
ย้ายย้ายแต่ต้นมะฮุง
บ่บ่ออกก็ได้บ่ยามมานี่ก็ได้แล้ว
ย้ายต้นมะฮุงเนาะอันนั้นบ่ย้ายก็ได้ได้อยู่
มานี่ก็ได้ถ้าเจ้าดุเจ้าก็เอาออก
เออ
แต่ว่าแต่ว่ามานี่นั่นก็ลมแล้ว
แต่ว่าต้องพ่ออยู่แล้วห่างมันน่ะ
ๆเพราะ
พ่ออยู่อ่ามันมีอยู่แล้ว
บอกแหน่
ยากแล้ว
อีกแล้ว อ่าบ่ไร
มาไล่เพิ่นจัดการ
สายตัดอยู่แล้วติ
อืมต่อมันเนาะอืม
อ่า
เบิด
กกม่วงนี่ก็ก้นบ่หรือว่าได้อยู่บ่
ตัดหาตัดหำ
ได้อยู่ม่วง
ได้บ่
เอ้ามันอยู่นี่เด้
ได้ได้มานี่นะมานี่ก็ได้
ต้นมะฮุงออกก็มา
อย่าว่ามันใหญ่อนาคตอย่ามาหากมันไปต่ำบ่ยะบ่มีปัญหาบ่กุงม่วง
มันตำยังน่ะ
ฮะ
บ่มันดินมันมันทำบ่ได้หรอกว่ายาว
โธ่
อ๋อหากใหญ่เนาะ
โตนั่นมัน
เออก็คนก็ได้มาปลูกพี่ก็ได้เพราะว่าเพราะว่าเฮาขุดเฮาหยังเฮาหันอันนี้มันก็ยากคือว่าแหละ
นั่นคือ
เพื่อเอาท่อลงมาเนาะ
แม่นเพราะว่ามันเดี๋ยวไปมาแล้วมันก็ย่างไปย่างมาเหยียบไปเหยียบมาก็
อืม
อ่าเอามาคือปลูกพี่ก็ได้
ตอน
เราอ้อมไว้คักช้ำน่ะ
เออบ่
ไม
ปลูกนะ
่
เป็นหยังดอกแล้วค่อยสิพาเราปลูกดอกต้นนี้
อืม มื้ออื่นบ่
บืน มันนี่
นี่แหละไผมาก็ขุดรถเด้อนี่เด้อ
เออขุดตัวเด้อ
อันนี้แหละใช่ เดี๋ยวเฮาก็ทันได้ถามช่างนี่หน่อยเนาะ
เนาะ
เออถามมัน
ยังบ่ได้ถามเพิ่นจะเมินบ่ได้จังถามเลา
เออช่างผู้เฮ็ดนี่แล้ว
ติดตามบ่เนาะ
อือ
เออแล้วถามช่างกันก็ได้
เออ
บืนก่อนบืนก่อน
สรุปได้บ่ติ
แต่ว่าสำหรับที่เคยฮู้มันน่ะมันก็ได้
ได้
อ่า
ได้อยู่แหล้ว
บ่เกี่ยวกันเนาะ
คอยถามแล้วคร่าวๆแล้วได้เหรอ
มันได้
ได้เนาะ
ค่อยถามเท่านึงอยู่ไหม
ในความคิดคนโตข้อยบ่ย้านว่าเวลาเราราดน้ำนั้นหยังมันบ่ฮอดนะ
บ่แล้วเฮา
โอ้
เฮาก็เฮ็ดให้มันต่ำลงหั้นแหละ
ฮอด เฮ็ดให้มันต่ำลงเพราะว่า
อ๋อ
บ้านบ้านเราอยู่ที่สูงอยู่แล้วทางนี้
เว้าง่าย
อืม
มันต่ำ
เราฝังท่อในนี้
แม่นๆเฮ็ดให้มันลอยไปซี้เลย
ลอยลงมา
อ่า
อืม
ถ้าพังชั่วมือกัน
เออมันก็บ่มาเด้เนาะคือกันกับอันอันเปลงน้ำเนาะ
อืม
นะ
โอ้โอ้คือว่าบุญบ่นี่แหละคุไง
โอ้คือไง
มันก็บ่ปานนั้นติเฮ้ยมันบ่ได้ค่อยมันแต่ปลายไม้พุ่นเจ้าก็ได้
โบ โบกปานใดนะเฮ้ยเพราะว่าน้ำทางเดียวนี่เพอๆนี่มาฮอดนี้นี่
อ่าได้อยู่ดอก หยุดบัดนี้
<laughs> หยุด
น้ำมันเบิดเนาะ
น้ำมันเบิดน้ำมันบ่ลื่นเบิด
กะ
มาไกลบ่
ขึ้นมาไกลกระเร่งอยู่นี่บัดนี้กลับหมองเก่า
อุดบ่
อุดได้เท่าเว้ย
อ่ามานี่มานี่เด้อ
เข้าแล้วบุลง
พี่น้องเด้อประมาณนี้อ่าประมาณนี้มานี่ขุดรถ ผู้ใดมาแต่เช้าแต่เช้าผู้ใดมีเหือมีแฮงกล้ามใหญ่ๆได้ก็
โอเค
มีแต่มื้ออื่นย้ายต้นหุ่ง
อืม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 
หักต้นม่วงไว้ก่อนก็ได้ค่อยย้ายก็ได้
อืม
ได้อยู่
เพิ่นเอิ้นหยังก่อนนักวิชาการบ่
นักวิชาการ
นักวิชาการได้นี่
บ่บุญว่าได้กินนี่
นักวิชาใจ
นักวิจัย
วิจัย
วิจัยโลกบ่
แม่วิจัยนี่มันคือวิจัยโรคเกี่ยวกับหืดกับยา
วิจัยโลกไหม เอ้า
เออเกี่ยว
นักวิจัย
เนาะพี่น้องเอ้ย
ออกแบบเฮ็ดอันโครงสร้างเฮ็ดอันน่ะพวกเกี่ยวกับเฮือนชานบ้านช่อง
ข่อยลืมโทรศัพท์อยู่เตียงบ่
อ่า เนาะ วิชาวิชาการหลายคนก็บ่ดีนะ
แม่น
อ่ามันขัดแย้งกัน
ขัดแย้งกันได้
หลายคิดหลายเว้าติ
ผู้หนึ่งว่าแบบหนึงผู้หนึ่งแบบหนึง
ผู้หนึ่งมาโจกผู้หนึ่งมาข้างบ่
เออ
เออ
หลายสร้างปลูกซ่านบ่แล้วเนาะ
ผู้หนึ่งอุดตันบัดนี้
ยากอยู่ได้หลายคนนี่
อืม
คือกระตุกแน่เราจะบ่อยากมากเนาะ
เก็บไว้เป็นที่ระลึก
หลายสร้าง
เก็บที่ระลึกแล้วอ่ะ
เราติ
ไปว่างบ่
เก็บมากครับนัก
หลายคนเนาะ
เออนักวิวิจัยหลายพวก อืม
ตัวแล้วเพิ่นก็ก็บ่จงไว้ตัวเก่าว่าถ้าจงกะ เนาะบ่จงไว้แฮงตัวนี้ ตัวนั้นแฮงคักเด้อตัวนั้นน่ะ หลังหญ้าเถอะอยู่
เนาะ
เรียบร้อยเนาะพี่น้องเอ้ย
ไป
มั่งบ่มั่งก็แล้ว
โอเคโอเค
สำนี่บ่บัดนี้อัน
แต่ดอก เฮ็ดเฮือนให้แล้วก็ได้แล้ว
ถอยออกมาพี่น้องเอ้ยบัดนี้
อ่า
เนาะเอาเอาได้แล้วสบาย
มีแต่ว่าเฮ็ดเฮือนครัว
ไปเนาะได้ละ
ดี
มา เนาะ
นี่ตัวไปบ้านกะ
ได้แล้วบ่ได้แล้วบ่
เนาะ เรียบร้อยพี่น้องเนาะเรื่องการชี้แจงของน้ำของในตอนแรกก็คิดว่าสิได้ฝั่งนี้เนาะ
เตียงมา ออกแบบเอง
แล้วก็ อ่ามองนี้
เคสแรกใช่ไหมจ๊ะ
แต่ตอนนี้
ที่ว่าทุ่มเทนี่นะแล้วพี่น้องคอมเมนต์อยู่
เออ
บอกว่า
แต่ก็มามองนี้
เฮ็ดชัดแต่วันนี้บ่เตียงใส่ใจเป็นพิเศษลีหรอว่าซั่น เออ
ฟังเอาโลด
เออ
ฟังสุดติงกระดิ่งแมวเนาะ
อ่าเฮาก็เนาะเฮ็ดได้พี่น้องเอ้ย
อ่า กับหลังคาแล้วก็สิไปคุ้มเองพร้อมได้หรอบ่
แม่น
ยันบ่งาม
อืม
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 ข้อยสิขึ้นตอกเอง
ธรรมดาได้เดี๋ยว
แต่ว่าที่จาเท่าตัวทองอีก <laughs> ยันมันรู้
ผู้เบี้ยวบ่
<laughs> ผู้เบี้ยวก็เห็นตัวนี่แหละ
ใส่น็อตแล้วยิงเอา
ใส่น็อตหน่อยยาว
ใส่น็อตใส่น็อต
เออ
ก็ว่าบ่เว้นนี่ข้อยก็กบไม้พู้
แม่นบ่
เอียดเอียดเอียด
เห็นบ่ยังมาคืออาจารย์เนาะ
เครียดอยู่ติ
ตอกปังปัง
เสร็จแล้ว
มันก็ในเคลื่อนครัวน่ะมีแต่หัว
หงายหลัง โอ้พอได้อยู่โอ้ยยังมันยังดีแต่วิทย์ยามผล
เนาะก็พอได้เยอะ แม่นแม่นวิทย์
นี่ๆ
ผลแล้วแล้วแต่
ยามพล
ช่วงยามผลนี่เรียบร้อยแล้ว
แต่ว่าชงมันนี่เป็นคือน้องปลานี่บ่
จอก ก็โมเดิร์นนั่นแหละ
อ
อืมโอเคื
อ่า
ม
โอเค
โมเดิร์นบ่ว่าว่าเฮือนน้องปลาซะโมเดิร์น
โมเดิร์น
อ่า
อ่า
โมเดิร์นทั่วไป
ทั่วไปคือเคยเห็นน่ะเนาะ
แม่น แม่น
โอเค
แต่ข้อยสิมาคุมเองคือ คือข้อยสิคุมเองนี่คือถ้าโมเดิร์นนี่ถ้ามันเว้าง่ายบ้านเฮาหมาหอนเนาะ
โดย
แม่น
ถ้ามันหอนแฮงน่ะมันสิบ่งามเฮือน
มันเบิดโพด
แม่น
มันเบิดโพดน่ะ
แม่น
หอนนะ
มันบ่งาม
มันสิ
เราต้องเอาดั้งมันต่ำๆ
มันเบิดแฮงมันก็บ่งาม
อืมถ้าดั้งมันสูงน่ะมันสิ เฮ็ดตะงึกเออแม่น
พุ่นติ
บ่ถ้าว่าคือว่าไงแต่ถ้าว่านั่นน่ะ
มันบ่ขี้ร้ายคัดคอ
มันเงียนแห้งแล้วน่ะมาเงียนน่ะ
มันเงียนแฮง
เงียนเงียนงอนน่ะ
แม่น
เงียนโพด
อ่าก็เลยก็เลยเอาแบบพอดีเพราะว่าที่จริงมันน่ะมันบ่ต้องเอาเอาเอาเงียนอิหยังกระดกกระเดี้ยก็ได้ดอก
แต่ว่าเห็นเพิ่นเฮ็ดบ่ได้แหงนแฮงเลยประมาณนี้แหละ
แม่นแม่นแม่นเ
พอดี
คันว่าโต
พราะว่ามันให้น้ำไหลซื่อ
น้อยหนึ่ง
น้ำไหล
ให้น้ำไหลแหละ
พอดีเป็นช่วงมัน
แม่น
แม่นแล้ว
กับน้ำไหล
งามนะ
แล้วเฮาเฮาก็อ่าบ่เปลืองไม้อัดทวนอีก
แม่นล่ะ
เพราะว่าถ้าฮ้อนหลายมันกว้างอะก็ไม้ศิลาอัดทวนมันก็สิเปลืองไปอีก
แม่น
นะ
มันอ้าสูง
มันน่าสูง
แม่นแม่น
อันนี้ก็สิอ่าสิมาสิมากำกับเอง
เจ้าเจ้า
อ่าจนกว่าสิพอใจเพิ่นแหละ อ่าเพราะว่าย่างย่างบ่ได้ก็ตัวตัวหลังคาเนี่ยสำคัญถ้าหลังคาผิดมันขี้ได้เลยเฮือนน่ะ
อืม แม่น
อืม
อ่าถ้าสูงตะงึกนี่มันแล้วโลดพอตัวลุ่มเฮายังปรับแก้ได้อยู่
เออมาคุมคักๆก็เลยเอาจนพิษตับกับสร้างก็เลย
บ่นะ อืม ฮะ
เอา
บ่บ่ผิดดอก
<laughs> โอเคเนาะ
เพราะสร้างนี่มันโอเคอยู่
โอ้ยเราบอก
โอเค
เราเราโอเค
ง่ายบ่ยาก
เราเว้าง่ายพอสร้างนี่นะ
เฮ็ดแนวใดก็ได้
จิตใจดีอยู่
เฮ็ดน้ำสั่งแล้ว
ไปดอกเนาะ
เราง่ายนะเราง่าย
ยังไง
อ่าสรุปแม่นได้ขุดหมองนั้นพี่น้องเลยเนาะ
เนาะแม่น
ต่อท่อออกไปผู้น้องโอโอกไป ปุ้มพี่น้องเลย
พู้นแหละเนาะทางนั้นพู้นติ ไปซะเนาะไปแล้วเด้อ
<laughs> พอลี่ก็หนาบูดแต่
ไปแล้วบ่ฮะแม่นไปบัดนี้เนาะ
หรือบ่เรื่อง
ไปซะพี่น้องเลยเนาะสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
โดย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 ไปไปแล้ว
มุกกับใจละลายพี่น้องเลยเนาะ ไปซะพี่น้องเลยถือว่าเป็นการชี้แจงพี่น้องเลยเนาะเรื่องของน้ำของใน อ่าของสเตลพี่น้องเลย ประมาณนี้พี่น้องเลยเนาะ เอาถ้าเบิ่งบืนพี่น้องในใดกันเนาะขอขอบคุณขอบคุณอยู่ดีมีแฮงเบิดคุณสู่สุขคนเด้อพี่น้องเด้อ เอาพี่น้องคอมเมนต์เข้ามาได้ตีถามกันเข้ามาได้ว่ามันสมควรหรือในใดพี่น้องกันเนาะ
ประมาณนี้ห้องน้ำเนาะ
อ่าไปไปก่อนพี่น้องสบายดี
อยู่ระหว่างนี้